กินแล้วเหรอ
หรือเปล่านะ
ที่พ่อสอนอะ
ให้ใหญ่แล้วนานหน่อย
อ้าวโอ้โหนั่นแหละจับตำแหน่งถูกต้องล้างคอยไว้
โอ้ย เมื่อยมือกว่าเดิมอีกนะ
มันไปเรื่อย
หมดแรงแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรล้างไว้เฉยล้างไว้เฉยล้างไว้เฉย ไม่ต้องหมุนไม่ต้องเก็บสายไม่ต้องเก็บสาย
ตู้ปลามาผูกไว้กับเสาไอ้นั้น
<laughs> ไปยัง มันหยุดแล้ว ปั๊มต่อ
ปลาก็เหนื่อยคนก็เหนื่อย บาย
ตั้งคันขึ้น พ่อทำเบรกหนักกันแล้ว
มีอะไรติดมานั่นน่ะ
โอ้โห
อาจจะตัวเล็กก็ได้
ไม่เล็กหรอก
อาจจะหนักเพราะไอ้นั่นนะ
อ่ะกำลังตายหน่อยเร็ว
กำลังตายแล้วเลย
ไอ้เฮ้เอาเลย
โอ้โห
โอปะกันนังสตา โอ้ย
จับตรงนี้ลูกจับตรงนี้
ครับผม
นั่นแหละงัด
เห็นแล้วก็ตัวใหญ่
ใจเด้ถึงบอกไงว่าตัวใหญ่มาก
ตัวนี้นานมาก
เดินไปหน้าหน่อยลูกเดินไปข้างหน้าหน่อย นั่นแหละประมาณนั้นน่ะ ล้างคันไว้ นั่นแหละเก่งมากเก่งมากสุดยอดแล้วโอ้โหเป็นโปรแล้ว ระวังระวังโดนพันโดนนี่แหละ งัดไปทางนี้งัดไปทางขวา ใจเย็น มาทางขวามาทางขวาบังคับปลามาทางขวาขวาทางไหนขวา นั่นแหละลูก นั่นแหละ ทางขวาเลยมาทางขวาตลอดมา ทางขวาบังคับไปทางขวาเดี๋ยวปลาจะเข้าซ้ายเดี๋ยวติดต่อ <laughs> หมดแรง โอ้โหสุดยอดเก่งจริงๆโอ้โหนี่มันโปรชัดเลยเนี่ย
ไปแล้ว โอ้โห
<laughs> เมื่อยแล้ว <laughs> ให้ชนะลูกให้ชนะ
โอ้โห
ยกคันขึ้น หลังงั้นแหละลูก
เมื่อไหร่จะมาคะพ่อ
<laughs> มันยังไม่เหนื่อยอ่ะนี่
เกมนี้ช่างยาวนาน
โอ้ยโปรไม่ต้องพูดอย่างนี้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆงัดไปเรื่อย
เข้ามาใกล้แล้วจะยอมแล้ว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลูกค่อยๆเนิบๆช้าๆนั่นแหละช้าๆอย่างนั้นแหละลูกเก่งอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลย ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้วทางขวาไปทางขวาอย่าไปซ้าย
เห็นแล้วขาวๆอ่ะ
ละเห็นแล้วเห็นปลาละเห็นปลาละมาแล้วมันยอมแพ้แล้วละ ใจเย็นใจเย็นเนิบๆอย่ากระชากอย่ากระชาก เนี่ยทิ้งสายไว้รอให้มันเหนื่อยก่อน เดี๋ยวมันเข้ามาหาเราเอง ระวังไปคันระวังไปคัน พอแล้วล้างไว้อย่างเดียวละตอนนี้เดี๋ยวรอมันเข้ามาเอง
อะอะ
มาแล้วขาวมาแล้วเห็นไหมล้างไว้เฉยยกไปคันช้าๆยกไปคันขึ้นช้าๆ
โอ้มันเริ่มสู้อีกแล้ว
<laughs> อ้าวไป
เอ้ย
จับไว้ไม่ไรลูกมาแล้วพอโอ้โหใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเว้ย
ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
เอาเดี๋ยว ถ่ายรูปก่อน
เอาเลย
ยกขึ้นนิดนึง
เอายกขึ้นลูก
โอ้ตัวเท่ากัน เอาตัวเท่ากัน
กับปลาใคร
เอาตัวนี้ด้วยเฮีย เป็นไงครับ ตรงนี้ใหญ่ไหม
ปลาเปล่า
โอ้โหในที่สุดก็สู้ปลาได้จริงๆ ซื้อไปเลยซื้อ
มันดีสอง
เอาตัวนี้เอาด้วย
อันนี้เยอะเยอะ
ไหวป่ะ
ไหนยาก
ช่วยยกช่วยยก โอ้โห สุดยอดฝีมือ โอเค